Wenn du dreckig und machst du mir. Du machst Video, oder? Aber jetzt mach ich es jetzt. สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเดินเล่นค่ะ อากาศ หนาว อากาศยังหนาวนะคะวันนี้เมื่อเช้าตื่นมาหิมะตก แต่ว่า คุณสามีชวน ไปเดินเล่นค่ะ ไม่ได้เดินเล่นนะคะ เดินเอาจริงเอาจังค่ะ แกบอกว่า อยู่ในบ้านมาหลายวันแล้วไม่ได้ออกไปไหน ถึงตัวจิ๋มนะ แกก็เลยบอกว่าต้องออกบ้าง เพราะว่า ไม่สบายตั้งแต่วันที่ปลูกกระดิ่งหิมะค่ะ ปลูกกระดิ่งหิมะแล้วก็โดนฝุ่นดอกสน นั้นก็เลยนอนป่วยอยู่2 วัน วันนี้ก็ยังเหนื่อยแต่ว่า คุณสามีก็บอกว่า ต้องออกไป บ้างนะ ก็เลย แพ็คตัวเองแล้วก็ออกมา เดินนิดนึงก็เหนื่อยละ เดี๋ยวเราไปดูธรรมชาติกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาให้ชมธรรมชาตินะคะ ตอนนี้ เป็นทางเดินขึ้นเขาค่ะ เขาไม่สูงมากวันนี้ แค่เดินเล่นใกล้บ้าน เรากำลังเดินขึ้นเขากันค่ะ ไปเลย
Sagen mich nicht Papa.
Wenn du mitgehst, kannst du mir sagen. Ein bisschen langsam, du weißt jetzt ja. Das reicht jetzt. อันนี้คือ ถังขี้หมา เขาไว้ใส่ขี้หมาค่ะ อันนี้คือถุงไว้เวลาเราจูงหมาไปเดินเล่นที่นี่ เราจะต้องเอาถุงเนี้ยค่ะ ถ้าหมาอึอ่ะ เราเอาถุงตัวนี้ค่ะ ไปเก็บขี้หมาแล้วก็เอามาใส่ถังขยะ อันนี้เราคืนไว้ให้เขานะคะ เพราะเราไม่เลี้ยงหมา ไปต่อค่ะ เชิญ
Mhm. Ja, da.
ข้าวสาวกิฟซิลิค่ะ อันนี้ กวด
Ja.
อันนี้คือต้น กุหลาบป่านะคะ อันนี้คือลูกกุหลาบป่า ที่จิ๋มอ่ะ จะมาเก็บไปทำแยมด้วยค่ะ ตัวนี้เขาบอกว่า ทานและสุขภาพดีนะคะ เมล็ดด้านในเนี่ยจะคัน เวลาแกะเนี่ยจะมีเป็นขนคันๆนะคะ แต่ถ้าเอาไปผสมกับพวกเครื่องสำอางเนี่ย จะดีกับผิวหน้ามากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือเขา สุกจนเลยหนาวมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เก็บไม่ได้แล้ว ส่วนมากจิ๋มจะไปเก็บตอนที่ ลูกเขายังตึงๆแดงๆ อันนี้เหี่ยวแล้วเอาใช้ไม่ได้แล้วค่ะ โอเค ไปกันต่อค่ะ เยซูสค่ะ ครอยส์ของเยซูสค่ะ Wo ist das Sandwich?
Sieht man nicht, ist die Wolke.
อ่าฮะ
Da musst du mal schauen.
Weil das Fest ist groß, nicht das
Unten. Ich gern drin unten. <laughs> Aber das ist tief, das ist nachher nass.
Nein, das ist nicht so tief. Ah, Papi, ich sehe, wo das Wasser herkommt. Papi, ein Loch sieht dort. Und dann kommt dann, ja, und dann flutscht dann geht's dann Wasser.
ดูนะคะระเบียงบ้านแบบโอ้ยเสียวมากค่ะ <laughs> โอ้ยน่ากลัวมาก อันนี้เป็นบ้านเหมือนกับว่า ของ คนที่ทำสวนทำนานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกโกดัง หรือว่าเลี้ยงวัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย ด้านในเนี่ย จะเป็นที่เลี้ยงวัวนะคะ แต่พอช่วงเนี้ย เขาก็จะเอาวัวเนี่ย พอหายหนาวเขาจะเอาวัวขึ้นไปอยู่ ที่ ในสนามนะคะ หรือว่าบนเขาสูง เห็นไหมคะ ได้ยินไหม มีเสียงวัวด้วยวัวเขาก็จะเดิน อยู่ด้านใน เนี่ยที่เป็นกลมๆเนี่ย คือ เขาตัดหญ้าช่วงหน้าร้อนนะคะ แล้วก็ตากให้แห้ง แล้วก็แพ็คไว้ อันนี้เป็นอาหารวัวตลอดทั้งปีค่ะ
Jetzt, ja.
ค่ะ อีกนิดนึงใกล้จะถึงแล้วค่ะ จุดหมาย ปลายทางใกล้จะถึงแล้วนะคะ เดินไม่นาน กำลังพอดีสำหรับ คนหมดแรงอย่างจิ๋มนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปถึงข้างบนกันค่ะ ตามไปเลยค่ะ ที่หอสูงหอคอยสูงนี้นะคะ ประเดี๋ยวเนี่ย จิ๋มจะไม่ขึ้นนะคะเพราะจิ๋มเนี่ยกลัวความสูงแต่เดี๋ยวจะมีอภินันทนาการ จากหนุ่มหล่อใจดีด้านหน้าค่ะ เขาจะ ถ่ายรูปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อย่าถามว่าเหนื่อยไหม ตอนนี้เป็นหมาหอบแดดค่ะ ลิ้นห้อยหายใจไม่ออกแล้ว แต่ว่า อีกนิดเดียวใกล้ถึงแล้วค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ Wo ist das?
Sagt man das auf der eBay Kuchen, Puderzucker?
อ่าฮะ เห็นขาวๆไหมคะ เห็นจะซูมให้ดู
Kommt mit Puderzucker drauf, ja.
มันเหมือน อันนั้นคือเนินเขาเตี้ยๆนะคะ แล้วก็ เมื่อเช้าเนี่ยมีหิมะตกลงมา ที่นี่เขาจะเรียก Zuckerstreuse Zuckerguss เหมือนบ้านเราก็คือน้ำตาลราดบนหน้าขนมอะค่ะ สามีเขาชี้ให้ดูมันคือความพิเศษ เราไปต่อกันเลยนะคะ อันนี้ก็ลงนาค่ะ เนี่ยคนเขามาขี่ม้านะคะ อันนี้เขาจะมีเรียนขี่ม้าด้วยค่ะ อันนี้เป็นป่าธรรมชาติป่าสนด้านข้างนะคะ เนี่ย เขาก็จะ อันนี้เนี่ย เห็นแพะไหมคะ ตรงนั้นเขาเลี้ยงแพะค่ะ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นวัวนะคะ ส่วนมากเนี่ยด้านในจะเป็นวัว
Ossi.
ใกล้แล้วค่ะ ความหวังใกล้จะถึงแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ไอ้ถังเขียวๆเนี่ยสำหรับทิ้ง ขยะทิ้งขี้หมาเนี่ยจะมีอยู่เกือบทุกที่เลยนะคะ คนสวิสเนี่ยเขาจะ เป็นกฎเลยว่าถ้าเลี้ยงหมาคุณต้องมี มีถังสีเขียว เพราะว่า ต้องเก็บขยะ คนที่เนี่ยคือถ้า ใครเลี้ยงหมาเนี่ยจะต้องมีสุนัข ปวดหัวมากมึนตอนนี้มึนมากจะพูดคือถ้าเราเลี้ยงสุนัขเนี่ยเราจะต้องมีถุง แล้วก็เวลาพาสุนัขออกไปเดินข้างนอกเนี่ย จะต้องถือถุงไปนะคะ แล้วก็ต้องคอยเก็บขยะเก็บขี้หมาเนี่ยทิ้งไม่ให้ขี้หมาเนี่ยกองเรี่ยราดตามพื้นถนนหรือว่าพื้นหญ้านะคะ
Da ist nur Schnee einfach, da haben wir mal. Da ist Thailand.
Ja, wo nicht?
Müssen wir oben gehen oder da?
Thailand. Da ist Schnee.
เดี๋ยวเนี่ยค่ะ เดินขึ้นไปตามทางนี้นะคะ แล้วก็ซ้ายไปตามทางก็ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ใกล้ละอีกนิดนึงอีกนิดนึง อดใจไว้ค่ะ
Bitte. Gerade unter der Wolke links, der ganz links. Der hoch, weit weg, beim Wald da, gerade über dem Wald. Ja, das ist der fernere Spitze. Der, der so schön so ist, oder? Das ist der fernere.
Ja, und schau, jetzt ist sogar in der Mitte Gras. Papi, ich komme nicht mehr. Ich mag nicht.
Oh Jonas, hey, hör auf. Mach ist ja, macht die Kurve, geht
เราเดินเข้ามาในป่าสนนะคะตอนนี้
Wenn wir nicht dort.
ดูความสูงของต้นสน
Dort ist ja kein Weg. Wo hat der Pfeil angezeigt? Kannst du noch mal schauen, was du nicht glaubst. Ja. Dann gehen wir da nicht durch. Ist schon mal der Wald angezeigt worden.
มีหิมะเห็นไหมคะ
Hey, Papi, du hast Regenschirm.
หิมะตกเมื่อเช้า ต้นไม้ ก็จะขาวๆจากรอยหิมะนิดหน่อยค่ะ เหมือนธรรมชาตินี่คือธรรมชาติสร้างสรรค์ไม่ใช่เหมือนค่ะมันคือธรรมชาติสร้างสรรค์ค่ะ เขาเรียกช่วงนี้มันเป็นช่วงเดือน อากาศ เดือนเมษานะคะ เดือนเมษาเนี่ย
Ah, geradeaus.
อากาศเดือนเมษาเนี่ยจะมีทุกอย่างเลยค่ะสามีบอก จะมีหิมะตกจะ มีแดดออก
Ist der Wegweiser angeschaut?
จะมีฝนตก อากาศจะร้อนบ้างหนาวบ้างนะคะ
Zeigt ja auf zum Turm, oder?
Der Buch hat, das ist, auf dem Buch ist ein Turm und der Geld
เพราะ ฉะนั้นเนี่ยเดือน นี้จะเป็นเดือนที่
dort raus.
แต่งตัวหรือว่าเตรียมเสื้อผ้าเนี่ยยากมากที่สุดเลยค่ะ
Da.
ทางเดิน
Auf dem Buch
ตอนนี้เรา ไปทางเดินสำหรับ
ist auch ein Turm.
ไปที่หอคอยนะคะ ค่ะป่าสน ออกจากป่าสนก็จะถึง หอคอยแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ
Der Papi, schau dort hin! Der Wegweiser.
Ja.
เด็กไม่ยอมค่ะ Wieso Matthias?
Ja, nach ein bisschen geschnetzelt, der Baum.
Wieder Schnee.
Mhm.
Der schön Holzbaum.
Frühling kommt. ใบไม้ผลิออกนะคะ นี่บ่งบอกว่าถึงช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะ เขาเริ่มออกมาแล้วจากที่หลับช่วงหน้าหนาวกันนะคะ
Nächste halt.
Ja, du kannst.
ถึงแล้วค่ะ เดินอีกประมาณ 29 แล้วก็จะถึงแล้วนะคะ เห็นไหม จุดหมายของเรามาถึงแล้วค่ะ เย้ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านบนกันนะคะ ว่าสวยแค่ไหน
Der ist
จะเห็นวิวทั่วเมืองเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมีอภินันทนาการด้วย คนใจดีนะคะ เพราะว่าจิ๋มเนี่ยจะไม่ขึ้นไปข้างบนด้วย เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ
Papi, ja fast kann der Baum mit der Schaufel kaputt.
ค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันค่ะ
Achtung, Papi, das ist schwer.
Ja.
Papi.
Laufen.
Ja, wir gehen jetzt dann gerade wieder runter.
ค่ะ ทางเดินกลับนะคะ ทางเดินกลับเนี่ยจะง่ายลงหน่อยเป็นถนนค่ะ อันนี้เขาเรียก Rotbären นะคะ อันนี้เป็น Vogelbeeren สำหรับนกค่ะ นี่เป็นทางที่เราเดินไปเมื่อกี้อะค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย ทางด้านล่างเนี่ยเป็นทางที่เดินขึ้นไปเมื่อกี้ค่ะ ตอนกลับเนี่ยจะเดินเร็วมาก ใกล้จะถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะถึงรถละ ตรงนี้เป็นที่อยู่เนี่ยที่เขาจะทำอยู่ตรงช่วงของบนเขาหน่อยๆนะคะ แถวนี้เนี่ยบ้านหรือว่าตึกเนี่ย เขาก็จะเห็นวิวสวยงาม เห็นวิวของด้านบนมากกว่าด้านล่างอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เราก็จะถึงแล้วนะคะ เย้เย่ถึงรถแล้วค่ะ ได้กลับบ้านสักทีอากาศหนาวมาก ฮะ ไหนบินไม้เนี่ย เราก็ ไปขึ้นรถกลับบ้านกันนะคะ เราจะกลับบ้านแล้วหนาว
Habe ich gemeint.
กลับบ้านกันค่ะ <laughs> ถึงเวลากลับบ้านแล้ว ขึ้นรถแล้วก็จะดีขึ้นค่ะ แดดดีมาก แต่ว่าอากาศหนาวนะคะ กลับบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วค่ะ เดินขึ้นบ้านแล้วเดี๋ยวก็ ทำกับข้าวกันต่อนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชม ชอบกดไลค์ ใช่กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้จิ๋มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ